ไปเลือกตั้ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูลนั่นเองอ่ะอันนี้คือหน้าตาจะไม่คุ้นเพราะว่าเป็นน้องๆรุ่นใหม่ใช่ไหมโอเคงั้น
ใช่ครับ
ใช่
แนะนำตัวนิดนึงจ้ะ
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อนายณรงค์เดชพันหินราชนะครับมาจากวิทยาลัยนวนวัตกรรมการจัดการข้อมูลชั้นปีที่สองครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุธามาใจวงศ์ชั้นนักศึกษาชั้นปีที่สองวิทยวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูลค่ะ
สวัสดีครับผมนายธีรวุฒิพลอยกระโทกนักศึกษาชั้นปีที่สองวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูลครับ
โอเคจ้ะในฐานะที่เราเนี่ยเป็นผู้นำรุ่นใหม่เนาะพี่อยากจะถามว่าเราสามคนคิดอย่างไรกับคำว่าผู้นำนักศึกษาคะ
ครับก็ผู้นำนักศึกษานะครับก็ตรงตัวครับผู้นำก็คือเหมือนคนที่เป็นตัวแทนเป็นจุดศูนย์รวมของคนหลายๆคนนะครับคอยรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำมาปรับใช้และแก้ไขเพื่อพัฒนา
ให้สถาบันเราดีขึ้นอ่าโอเคค่ะแล้วทำไมเราถึงอยากเข้ามาทำในสโมสรนักศึกษาคะ
ให้ ใช่ครับ
ก็คือที่เข้ามาทำงานสโมสรนักศึกษาคือตอนแรกอยากได้ประสบการณ์ในการทำงานค่ะพอได้เข้ามาทำงานจริงๆแล้วนอกจากได้ประสบการณ์ในการทำงานแล้วยังได้รู้จักเพื่อนรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องทั้งในคณะนอกคณะแล้วก็ต่างสถาบันค่ะ
โอเคค่ะอ่ะและอีกคำถามหนึ่งพี่อยากจะถามว่าในฐานะที่เรากำลังจะเป็นผู้นำนักศึกษาเต็มตัวเนี่ยเราอยากเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากเพิ่มอะไรในสิ่งที่วิทยาลัยหรือว่าสถาบันมีอยู่แล้วไหมคะ
อันดับแรกนะครับผมอยากให้สถาบันนะครับแก้ระบบคมนาคมในไอ้ทางสถาบันนะครับก็คือยังไม่มีความสะดวกคือแบบไม่มีรถวิ่งในสถาบันแล้วก็เวลาเดินนะครับก็ร้อนแล้วก็
จ้ะ อืม
ถ้าช่วงฝนตกเนี่ยก็คือน้ำบางแห่งนี่ท่วมเลยอะครับ
สังเกตว่าร้อนมากดูจากสีผิวได้นะคะจากน้องแล้วก็จากพี่คนนี้นะคะเริ่มเกรียมแล้วเพราะฉะนั้นสถาบันควรที่จะมีหลังคาเดินได้แล้วนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้มันยังมีไม่ทั่วถึงเนาะมันจะมีแค่บางจุดเองอย่างเช่นตรงไหนล่ะมีแค่ตรง
ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ ข้างหอในอะครับ
อ๋อข้างหอในอย่างเดียวใช่ไหมเออมีแค่นั้นเองเห็นไหมดูสีผิวนักศึกษาตอนนี้สิคะไม่ไหวแล้วนะคะทางสถาบันโอเคค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายอยากจะให้น้องๆเนี่ยเชิญชวนคนมาลงสมัครแล้วก็มาเลือกตั้งกันหน่อยจ้ะ
ใช่ครับ
ครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะร่วมพัฒนาคิดว่าตัวเองมีความสามารถและมีความพร้อมนะครับก็สามารถลงรับสมัครได้นะครับในการเป็นสสมาชิกของสภาองค์การและสโมนะครับแต่ถ้าเพื่อนคนไหนคิดว่าตัวเองแบบยังไม่พร้อม
จ้ะ อือหือ
อ่าแต่ก็ มีส่วนร่วมได้นะครับ ก็มาลงคะแนนเสียงให้กับคนที่เราคิดว่าเขาน่าจะเป็นผู้นำเราได้นะครับ
อ่าเพื่อพัฒนาสถาบันของเราให้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมโอเคอันนี้ก็เป็นหน้าตาของน้องๆรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำงานในปีหน้านะคะยังไงก็พี่เป็นกำลังใจให้นะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ
สู้ๆอ่ะเต็มที่เลยยังไงก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะสามคนขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ